สวัสดีค่ะเด็กๆครูหมวยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูตุ๋ยนะคะ
วันนี้ครูหมวยมีเพลง
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ
เด็กๆพร้อมที่จะเต้นกันหรือยังคะเราไปเต้นกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. 'Cause